ครับตัวนี้
แผ่นหลังเปๆชัดๆนะครับพี่น้อง นี่นะครับเนาะเบิ่งเอาไกลๆนะครับสูงใหญ่อยู่เลยครับพี่น้องเด้อตัวนี้
ครับใหญ่อยู่
ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม พี่น้องครับพวกที่เห็นอยู่ข้างหน้างามๆนี่ก็เป็นวัวจากมาโนชญ์ฟาร์มนะครับพี่น้อง วันนี้บุญชูกับสีผ้าพีผ้าน้องนี่มาเบิงมาเลือกเอางัวนะครับพี่น้องชุดนี้ก็จะเน้นเป็นแม่ลูกนะครับคลิปนี้พี่น้องมีแต่ลูกเทพให้พี่ให้น้องได้เลือกได้ชมนี่ ก็ถือว่าหลายเลยนะครับพี่น้องครับ งัวแม่ลูกเนี่ยก็จะผูกข้างๆกันจักหน่อยนะครับเด้อเพื่อที่จะให้พี่น้องได้เห็นชัดๆนะครับเนาะ นี่แหละพิกัดก็อยู่ที่บ้านสะบัวตำบลกมลาไสยอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องครับเอาของดีเมืองกาฬสินธุ์มาอีกแล้วมาเลือกมาชมเอาผู้ใดมักง่วงงามๆคลิปใหญ่ๆนะครับพี่น้อง เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวพาไปพูดคุยทักทายกับทางเจ้าของคอกกันครับสวัสดีครับน้องเก๋งครับ
สวัสดีครับผมมาโนชญ์ฟาร์มนะครับผมกอยู่บ้านสะบัวนะครับตำบลกมลาไสยอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเบอร์โทรกะ 0955485871 ครับผม Facebook กะมาโนชญ์ฟาร์มบามันภาษาไทยครับเบอร์ไลน์กับเบอร์เดียวกันก็เบอร์โทรเลยครับผม
วันนี้ก็จะมีแต่แม่ลูกจักคู่ครับ
มื้อนี้มีแม่ลูก4คู่ครับแล้วก็มีแม่ท้องแม่หนึ่งครับผม
อ๋อแม่ทองกระติดมาแม่หนึ่งพี่น้อง
เอาแต่แม่นครับเอาแต่แม่ลูกเทพๆมาให้ครับรอบนี้
เทพเอาพี่น้องนี่แหละงัวจากมาโนชญ์ฟาร์มครับพี่น้องเอาคู่แรกเลยครับตัวนี้ลูกพ่อได้ครับน้องเก่งนี่
ครับ ตัวนี้ลูก CY0963 เดือนกว่าครับผม
CY0963 เดือนกว่าตัวนี้นี่ผู้ใดกำลังไงหาอยู่นะครับสีแบบนี้นะครับสีแดงใหม่ได้ใจอีหลีคู่นี่3
ครับ ครับ
เดือนกว่า
ครับ
แม่เพิ่นผสมไปหรือท้องไปครับ
แม่เพิ่นเป็นสัตว์แล้วแต่ว่าบ่ทันผสมครับ
แม่ก็ถือว่าพร้อมผสมแล้วพี่น้องเป็นสัตว์ก็ใส่ได้เลยนะครับเนาะ
แม่นครับ สูง148ครับแม่เพิ่น
สูง148แม่เพิ่นตัวนี้สีแดงแดงนะครับพี่น้องครับทรงบักดีเลยนะครับ
ครับ ครับ
ผู้ใดหาสีแบบนี้นี่แหละกล้ามเนื้อลึกๆย่นๆนี่แหละครับ
เรื่องสีนี่บ่ต้องห่วงครับลูก CY
เรื่องสีตัวนี้ไว้ใจได้เลยครับพี่น้อง นี่เด้อคนหางกับบักใหญ่เด้อครับตัวนี้
ครับ
บ่ธรรมดาเด้อครับเดี๋ยวอยากให้เบิ่งร่องหลังนะครับพี่น้องครับ นี่
มันเห็ดเขาไหมมันจากตื่นๆแน่หน่อยครับ
ร่อง นี่นะครับเด้อให้เบิ่งร่องหลังแผ่นหลังนะครับเนาะเป็นง้อลูกที่ได้ครับน้องเก๋งตัวนี้
เป็นงวดลูกที่2ครับ
ลูกที่2นะครับเด้อก็ถือว่าเป็นเฟรมใหญ่เลยแหละครับแม่กับบ่มันขี้ลายที่พี่น้องแม่สีบักแดงนี่แต่ว่าลูกมันสีแดงใหม่บักคักเล่นซื่อๆนะครับเนาะ
ครับ ครับ แม่นครับ
แม่กระแดงเข้มดีอยู่นะครับ
พันธุกรรม CY หายากครับซุมื้อนี้ครับ
พันธุกรรม CY หายากโอเคแม่โอเคแล้วครับเดี๋ยวสิไล่ลูกมาให้เบิ่งเดี๋ยวบรรทุกที่ถามราคาให้นะครับพี่น้องเดี๋ยวจะไล่ลูกตอนมาให้อยู่นะครับพี่น้อง นี่นะครับเด้อ งัวหลายนะครับเด้อค่อยๆเบื้องไปนะครับเนาะนี่ครับ ผูกไว้ใหญ่ๆกันไปจักหน่อยนะครับพี่น้อง นี่ละ ไปหาแม่ลูก นี่นะครับเด้อ เดี๋ยวบุญชูจะถามราคาคู่นี้ให้นะครับเนาะ
ครับ
คู่นี้น้องแก๊งเปิดเท่าไหร่ครับนี่
เปิดไป95,000ต่อรองได้ครับผม
อันนี้ 95,000 ต่อรองได้นะครับผู้ใดมาความงามกะบ่ควรพลาดนะครับผู้ใดหาอยู่เนาะนี่น้ำเชื่อกะหายากเอาเป็นโตนี่แหละครับผมนี่ออกมาให้แล้ว
ครับ ครับ เห็นตัวออกมาแล้วบัดนี้
เรียกให้ 3 เดือนให้แล้วนะครับเนาะ
อยากใส่ตัวใดไปเลือกเอาเลยครับบัดนี้
แม นพี่น้องเขาซื้อน้ำเชื่อมาเนี่ยมันก็สีออกมาปานนี้บ่สีนะครับพี่น้อง
ครับ
นี่นะครับเด้อ ตัวจริงๆเนี่ยย่างสวยย่างตันย่างเต็มนะครับเนาะนี่แหละเม็ดสีแดงบักคักตำหนิบ่มีอย่างนั้นน้องเก่งเนาะ
บ่มีตำหนิครับประกันตำหนิครับผม
ประกันตำหนิ 95,000 ราคากับส่งกันอยู่ในนี่แหละพี่น้องครับต่อรองได้
ครับ ต่อรองเอาครับ
ต่อรองเอานะครับเนาะ
ครับ
ผู้ใดหาอยู่นะครับหาว่าท่านพ่อนี่แหละเพิ่นหามาให้แล้วพี่น้องก็มาขัดมาเลือกเอานี่คนหางเรียบมากๆเลยเด้อครับพี่น้องตัวจริงๆนี่
ครับ เชื่องเชื่อง ครับหนังดีสีดีครับ
หนังดีสีดีมีความลึกด้วยนะครับเนาะ
ครับ
นี่เบิ่งสีขางนี่ 95,000 เบอร์โทรอยู่หน้าจอตรงนี้แหละครับ
ครับผม
เขามาเบิ่งหน้าคอกอีกที่หนึ่งผู้ใดมักง่วยใหญ่
แน่นครับ
ย่านบ่ตรงปกนะครับพี่น้องเขามา
บ่พลาดครับเรื่องสีเรื่องหนัง ลูกซีไว้
นี่แหละ ปัดมาเบิ่งแล้วโอ้มันคืองามกว่าในคลิปปฏิวัติพี่น้องครับนี่ตัวใหญ่ๆเลยนะครับเด้อ
ครับ
เดินไปลูกไป นี่เด้อเอา 95,000 คู่นี่เด้อพี่น้องครับต่อรองได้นะครับ
ครับ
นี่ผมอยากให้พี่น้องเห็นในสีกล้ามเนื้อชัดๆนะครับเหลี่ยมเมาๆเลย นะนี่ นะครับ
มาลูกมา
เบิ่งการก้าวยางก้าวขาเอา
ครับ
ตำหนิบ่มีหรอกครับพี่น้องครับ
บ่มีตำหนิครับประกันตำหนิครับผม
ใครชอบ ประกันตำหนิผู้ใดมักเฟรมใหญ่พวกเล็บแข้งขายังก็ดีๆด้วยครับเด้อ
ครับ
นี่นะครับเห็นบ่นี่ จะเน้นเมืองผลงานนะครับพี่น้อง CY096 นะครับเนาะ
เป็นพันธุกรรมที่หายากแล้วครับซุมื้อนี้
หายากแล้วนะครับเนาะ นี่นะครับเด้อ นี่
95,000ต่อรองได้ครับ
95,000ต่อรองได้นี่แหละครับพี่น้องก็ถือว่าเป็นแม่พันธุ์ที่ใจลูกเทพอีกตัวหนึ่งเอา นี่แหละหาเอาพี่น้องครับ ตัวต่อไปคู่ต่อไปครับน้องเก๋งครับ
เดี๋ยวเอาลูกผูเลยก็ได้ครับ
เอาแม่ลูกผูนะครับพี่น้องครับลูกผูกับลูกเทพคือกันนะครับ
งั้นครับ
เอาไปเป็นพอพันธุ์ได้เลยนี่เบิ้งแต่ทรงยืนนะครับพี่น้องครับ ดูทรงยืนนะครับเนาะ เดี๋ยวบนชุดสิผ้าเบิ้งนะครับ เดี๋ยวให้น้องเก่งดึงกันแม่ออกจากห่มจะเข้ากันพี่น้อง
อันนี้ไหม
นี่เด้อตัวนี้นี่สีแดงบักคักเลยเด้อพี่น้องครับนี่ต้องบอกว่าแดงแดงบักคักเลยสูงใหญ่พร้อม150เท่าไหร่บุจังเบิ้งกัน
155ครับแม่ครับ
155เด้อครับเด้อ
แม่เป็นลูก CY096 ครับผม
นี่ตัวนี้เป็นลูก CY096 คือสีคือเมื่อกี้ป่ะพี่น้อง นี่แหละการใจลูกของแม่นี่บ่นี่เป็นตัวผู้นะครับเด้อแต่ว่าตัวใหญ่ตัวงามดีเลยนะครับเนาะเป็นตัวผู้นะครับเนาะ
ครับ
เป็นตัวผู้อันนี้ลูกพ่อใดครับนี่
อันนี้ลูก KF68 ครับ4 เดือนครับผม
ลูก KF68 นะครับพี่น้องครับอายุ4
ครับ
เดือนแม่นี่เป็นลูก
แม่สูง
CY ด้วยครับสูง 150
แม่เป็นลูก CY ครับสูง155 ตอนนี้ผสม
55 ไอ
KF68 แยกเพศไว้ครับผมรอผ่านรอบครับ
แม่นี่ผสม68ไว้ด้วยครับพี่น้องรอผ่านรอบนะครับเนาะใหญ่ๆ
ครับ ก่อนผสมมีการเช็คระบบสืบพันธุ์แล้วก็เช็คไข่ก่อนตกด้วยครับ
นี่ครับพี่น้องครับความผสมนี่เพิ่นกระเช็คให้แล้ว
เน้นติดครับผม
นี่นะครับเด้อ
ครับ
นี่นะครับ อ่ะ
มาลูกมา
นี่เบื้องสีเบื้องโครงสร้างเบื้องกล้ามเนื้อแข้งขานะครับเนาะให้เพิ่นไล่มาทางนี้นะครับเนาะ อ่ะ เดี๋ยวธรรมชาติของงัวหน่อยนะครับพี่น้อง นี่ นะครับอ่ะมาลูกมาเดินมาเร็ว นี่นะครับเด้อ ขอไปนะที่ถามราคาให้นะครับเด้อ อ่ะ คู่นี่ น้องแกงเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ 93,000 ต่อรองได้ครับ
อันนี้ 93,000 ต่อรองได้นะครับพี่น้องครับ
แต่ขนาดแม่ท้องก็ขายได้แล้วครับตัวเดียว
เนี่ยครับนี่พี่น้องครับสีแดงมาคาเลยทั้งแม่ทั้งลูกเลยคู่นี่อันนี้ลูกไอ้
KF68 ครับ
68นะครับพี่น้องครับ
ประกัน
4 เดือนประกันตำหนินะครับเดี๋ยวจะให้เบิ้ง มุมกว้างๆนะครับ
ว่ามันบ่ได้ล้างนะครับช่วงนี้ฝนตกทุก
ช่วงนี้ฝนตกพี่น้องครับ เอานี่แหละสีแดงใหม่ผู้ใด มักนะครับเนาะ
ไปมักแดงใหม่ๆมาเอาอยู่นี่ครับลักษณะดีหนังดีสุดตัวครับ
นี่นะครับเดี๋ยวให้เบิ้งทั้งหน้าครับพี่น้องครับบัดนี้
หน้าสวยครับ
สวยๆนี่นะครับพี่น้องครับ เอาเบิ้งถ่ายยางจังน้อยพี่น้องครับบัดนี้
ถูกไหม
โครงสร้างใหญ่ๆอ่ะมาเอาครับพี่น้องครับเดินนะครับพี่น้อง นี่นะครับเด้อเบิ้งแม่บอกใหญ่เด้อครับครูนี่ก็ได้
แม่ใหญ่ครับ155
155นะครับเนาะ155 เบื้องโตลูก
ครับ
โตผู้พี่น้องบอกงามนะครับ นี่แหละ แม่ใหญ่ๆนะครับเนาะ นี่ นะครับอันนี้เป็นเพียงคู่ที่2พวก
ครับ
นมตุ่มนมติงนี่บ่มีนะครับพี่น้อง
ประกันตำนี้ครับ
เล็บแข้งขาบ่มีปัญหานะครับเนาะ
บ่มีหยังครับหน้าสวยตัวนี้สวยครับแม่ตัวนี้
ตัวนี้ดูชัดๆนะครับพี่น้องครับใหญ่ นะครับเนาะ
ใหญ่ครับ
นี่คู่นี่แหละ95,000ตอนเนาะ
93,000ครับ
93,000พี่น้องครับ
ต่อรองได้ครับผสมแยกเพศไปให้พร้อมครับ
ต่อรองได้ใส่แยกเพศให้พร้อม
ครับ
2รุ่น3ครับผม
ครับ2รุ่น3
แม่มติดท้องก็ได้ขึ้นแล้วต้น
แม่นครับแต่แม่นติดท้องก็ได้ขึ้นแล้วครับ
มันตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะพาเบื้องคูต่อไปครับพี่น้องครับ เทพเช่นกัน นี่แหละงัวของมาโนดฟาร์มเมืองแต่ละตัวนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะให้นางเก่งไล่ลูกเพิ่นมานะครับ มื้อนี้ก็จะเป็น งัวน้อยหลายจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
ลูกไป
ค่อยๆเบิ่งไปตัวนี้ก็เนื้อหนังบักหลายเทพเพื่อกันนะครับเด้อเดี๋ยวจะให้เพิ่นไล่ออกมานะครับเนาะ นี่ นี่ ลูกพ่ออะไรบุญน้องเก่งตัวนี้
ตัวนี้ลูก KF31 ครับ
ตัวนี้ลูก KF31 นะครับพี่น้อง
3 เดือนครับผม
3 เดือนนี่พี่น้องครับนี่
ครับ
KF31 อายุ3 เดือนนะครับเนาะหนังบักหนา เป็นลูกที่ได้ของแม่นี่ครับ
ไอ้ลูกที่2ครับไอ้บุญชู
ลูกที่2นะครับพี่น้องแม่สูงไงอยู่
แม่สูง155เป็นสัตว์หมู่บ้านนี่ครับ
แม่สูง155ก็เป็นสัตว์หมู่บ้านนี่นะครับ
ครับ
นี่ KF31 อ๋อเดี๋ยวถามราคาให้ก่อนนะครับครูนี่
ตัวนี้ 95,000ต่อรองเลยครับ
95,000ต่อรองได้ไอ้ลูกที่ได้ครับน้องเก่งนี่
ได้ก็ได้ครับ
ลูกที่เท่าไหร่ครับ
ลูกที่2ครับ
ลูกที่2นะครับพี่น้อง
ลูก KF31
นั่งย่างหยาย่างย่นนะครับเด้อผู้ใดมาไก่เกิดมาและเถ่าเลยตัวนี้เลยนะครับพี่น้องตัวแม่นะครับนี่พี่น้อง
ครับ
ตัวแม่
ราคาเดียวกันกับโคมแรกครับแต่ว่าเลือกเอาเลยผู้ใดโทรก่อนได้ก่อนนะครับ
มักสีมักเนื้อหนังนะครับพี่น้อง
ผู้ใดมาโค้งสร้างเอาตัวนี้ผู้ใดมักสีเอาตัวนั้นก็ได้
นี่นะครับเด้อนี่หน้าตาของแม่เพิ่นนะครับพี่น้องครับใหญ่ๆล่องหลังย่างแตก
สุดยอดครับ
ตัวยาวแล้วก็เบื้องล่องหลังนะครับพี่น้องครับ
ยาวครับ
นี่ ตัวนี้ประเภทตำหนินี่บ่มีน้องเก่งเนาะ
บ่มีครับบ่มีตรงนี้ครับ
ตำหนิไม่มีนะครับเด้อ
อันแม่เพิ่นมีติดเดียวครับท่อเม็ดข้าวโพดครับ
แม่ที่มีตุ่มติ่งเม็ดข้าวโพดนิดนึงว่าซั่น
แม่นครับบ่แม่นนมติ๊กเป็น
เป็นงัวไอ้
ท่อเม็ดข้าวโพดนี่แหละครับ
โบตนายเด้อครับพี่น้องเด้อเบิ่งร่องหลัง
ครับ
ให้เบิ่งมุมนี้ก่อนนะครับเนาะ
นี่แหละครับลูก31เครื่องยาว
95,000ย่างยาวเด้อครับพี่น้องเด้อ
แม่สูง155 ครับ
นี่แข้งขาแม่สูง155เอาเบิ่งหน้าตาของลูกนี่นะครับ
เอาไปจับสัตว์เสื่องเอาเสื่องเลยครับ
เดี๋ยวสิเบิ่ง ทางถ่ายของแม่เพิ่นเป็นจังไดนะครับพี่น้อง นี่แม่ใหญ่ๆแบบนี้แหละครับพี่น้องครับให้ลูก งามๆนะครับพี่น้องครับ
ครับ
ลูกสวยๆเลยนี่เราจะไล่ไว้เบิ่งอีกข้างหนึงของแม่เพิ่นนะครับเนาะ
ไปลูกไป
นี่นะครับเด้อสีแม่เพิ่นข้างนี้นะครับ
ครับ
นี่เด้อเอามาเลือกมาชมเอาพี่น้องตัวใหญ่ๆนี่แหละ นี่
เนี่ย
เอาผู้ใดมักใหญ่ๆคู่นี้ก็บ่พลาดคือกันแหละครับพี่น้อง
ถึงยาวครับตัวนี้ยาว
ใหญ่ยาวเลยนะครับเนาะ
ลูก31
ลูก31นี่ เด็ดข้างอีหลีพี่น้องครับตัวนี้โยโย่เบื้องหนังข้อโหลดใกล้ๆเบื้อง
ขนาดว่าหน่อย3 เดือนนะเนี่ยครับ
นี่นะครับเด้อ
แม่เพิ่นก็ยังสดๆอยู่ครับ
แม่ยังสดๆอยู่นะครับ
น้ำนมดี
หางบ่ดอกบ่แซมตำหนิยังบ่มีดอกครับพี่น้อง
บ่ครับบ่มีครับ
เอามักคู่ใดพี่น้องครับเลือกเอาคืองัวใหญ่แล้วก็งามพร้อมนะครับ
ครับ
ตัวต่อไปครับผม
95,000ต่อรองได้ ตัวต่อไปเอาแม่นี่ก็ได้ครับ
ต่อไปก็สิเป็นไอ้แม่ลูกเด้อครับพี่น้อง
ครับ
อยู่ทางนี้นะครับเนาะ เป็นแม่ลูกแดงดีคือกันนะครับเนาะ
ครับ
เดี๋ยวให้น้องเก่งไปไล่มานะครับเด้อ พี่น้องครับเลือกเอา นี่เป็นลูกตัวแม่คือกันนะครับพี่น้อง ลูกตัวเมียเช่นกันนะครับเนาะ นี่เด้อ เดี๋ยวที่ไล่มาทางนี้ให้นะครับเนาะ นี่ ลูกไอ้เดี๋ยวเด้อ แดงดีดีคือกันนะครับพี่น้องครับตัวนี้
ตัวนี้เป็นลูก KF68 ครับ3 เดือน
ลูก68 3 เดือนนะครับพี่น้องนี่แม่ก็
ครับ แม่สูง155ผสม KF31 แยกเพศไว้ให้ครับ
แม่155 ผสม
ครับ
KF31 แยกเพศให้พร้อม
ครับ
นะครับ
อยู่นี่ก่อนสิผสมมีการเช็คระบบสืบพันธุ์ให้สุดโตนะครับแล้วก็เช็คความพร้อมให้สุดโตเฮาจังผสมให้นะครับถ้าบ่พร้อมก็บ่ได้ผสมให้นะครับ
ครับผม ครับ อันนี้ก็ใหญ่คือกันนะครับพี่น้องสูง155นะครับเนาะ
ครับ ครับ
นี่เบื้องล่องหลังของลูกในเบื้องเน้นเบื้องผลงานก่อนนะครับพี่น้องครับ
ครับ
ผลงานหลังแตกๆนะครับเนาะ
ลูก KF68
KF68 นี่เบื้องยังกันนะครับเนาะเบื้องมุมนี่ วัวเฟรมใหญ่ใครชอบเดี๋ยวสิถาม
ครับ
ราคาคู่นี้ให้นะครับพี่น้องครับ
ครับ
ถามราคาคู่นี้ให้นะครับเด้อ
ตัวนี้เปิดไว้ 79,000 บาทต่อรองได้ครับ
คู่นี้ 79,000นะครับพี่น้องครับต่อรองได้นะครับเนาะ
ครับ
ยกหน้าขึ้นดีๆลูก นี่นะครับ 79,000นะครับเนาะ
ครับ
79,000 ทางพูดแบบนี้เดี๋ยวให้เบิ้งทายอย่างจักหน่อยนะครับเบิ้งอีกข้างหนึ่ง นี่นะครับ 79,000พี่น้องครับ
ครับ
โอเค อ่ะนี่เด้ออ่ะเดี๋ยวจะให้เบิ้งด้านนี้นะครับเนาะ
อะไรลูกมันเนี่ย
นี่นะครับเด้อ นี่เบิ้งแม่ข้างนี่นะครับ แม่ใหญ่ๆนี่แหละพวกตำนี้นี่บ่มีนะครับเนาะ
บ่มีตำหนิครับ
ตำนี้ไม่มีนะครับเด้อเดี๋ยวให้ลูกมาข้างนี้ให้เบิ้งสีชัดๆนะครับ
ครับ
นี่ 79,000เด้อพี่น้องครับคู่นี่ใหญ่งามคือกัน
ครับ ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้นะครับ
ไผเบิ่งบ่คักกะมาเบิ่งหน้าคอกครับว่ามันงามบ่
อ่ะนี่เบื้องหน้าตานะครับของแม่นะครับ นี่แหละแม่ฟลิปใหญ่ๆให้ลูกงามๆครับ
ครับเฟรมใหญ่ๆครับผสมให้แล้วครับแยกเพศไว้ให้
อันนี้รับรองคุณภาพแน่นอนพี่น้องครับของไอ้มาโนชฟาร์มนี่
ครับ
นี่เนาะ ดูใกล้ๆแล้วก็ดูชัดๆอ่ะก็บดดีทุกส่วนนะครับพี่น้องครับ เอานี่ เลือกเอานะครับเนาะ ดูมุมนี้
เด็ดๆครับมีแต่ลูกเทพครับอันนี้
เด็ดๆมีแต่ลูกเทพเลยพี่น้อง
ครับ
อ่ะ นี่ อ่ะ
มาเบิ่งเอาหน้าคอกครับว่ามันงามบ่ครับผม
มาดูหน้าคอกอีกทีหนึ่ง บัดนี้มีไอ้แม่ท้องเนาะ
แม่น มีแม่ท้องแม่หนึ่งครับ
แม่ท้องหนังหนาดีนะครับพี่น้องครับตัวนี้
หนังหนาดีสีดีครับ
แดงดีพ่อมโอ้พี่น้องครับทั้งสีทั้งเนื้อหนังได้เลยของไอ้งัวฟาร์มนี่นะครับเนาะ
ก็ว่าคัดมาให้พี่น้องมันคักอยู่นั่นล่ะ
คัด แน่น แน่นดีตัวไหนพี่น้องเอาเดินไปลูก
อันนี้ลูก มา
แต่เจ้าหน้านี่โอเคครับ นี่ ตัวนี้นี่ต้องบอกว่าทั้งเนื้อหนังทั้งสีเต็มตัวนี้ท้องพ่อได้ครับน้องเก่ง
ครับ ตัวนี้ท้องออฟฟอร์ดได้2 เดือนแล้วครับ
ออกฟอร์ด2 เดือนนะครับเนาะ
ครับ
2 เดือนส้นสูงเท่าไหร่นี่
148บวกครับ
148บวกเป็นงัวลูกที่ไหนครับ
ครับ เป็นงัวลูกที่2ครับคุณชู
เป็นงัวลูก2นะครับพี่น้องเด้อ
ประกันท้องประกันตำหนิครับผม
ประกันท้องประกันตำหนิให้เอาเห็นรูปร่าง
ครับ เชื่องครับ
ส้นสูง148ไปแล้วเดี๋ยว
ครับ
ที่พาเบิ้งทางหน้านะครับพี่น้องครับนี่ดู รูปร่างหน้าตานะครับพี่น้องเด้อนี่แหละ เกาให้นะยืนเที่ยงที่รีพี่น้องครับ
ครับ
หนังหนาบักย่างคักเลยนะครับเนาะ นี่หนังหนาบักย่างคักนะครับ
สีดีหนังดีครับ
เนื้อดีหนังดี
ถ่ายดีครับ
เบิ้งมุมนี่นะครับพี่น้องครับนี่ เดี๋ยวให้เบิ้งนี่นะครับสีจริงๆเป็นแบบนี้นะพี่น้องเด้อ
ครับ
นี่ถ่ายมุมสูงให้นะครับเนาะ พอตอนท้ายนี่แดดประมาณเที่ยงนะครับมันตรงหดนะครับนี่สีชัดๆมาเบิ้งหน้าคอกอีกที่หนึ่งเบิ้งทั้ง
แต่มาเบิ่งเอาหน้าคอกครับ
ท้ายครับพี่น้องวันนี้
ครับ
อันนี้เดี๋ยวผมจะให้เบิ้งเงาหางนะครับบักใหญ่เลยนะครับพี่น้อง นี่อย่างใหญ่นะครับเนาะนี่แหละงอคุณภาพงามๆคุณภาพดีเดี๋ยวคุณสู้สิพาไปเบิ้งราคากันนะครับเนาะ
ครับ
ว่าเพิ่นจะเปิดจะห้องไว้เท่าไหร่นมกะบ่ติงหางพวงบักใหญ่
ครับบ่มีตำหนิครับ
ตัวนี้ ตัวนี้น้องเก่งจัดไปที่เท่าไหร่ครับนี่
จัดไว้ที่ 77,000 บาทต่อรองได้ครับผม
อันนี้ 77,000ต่อรองได้นะครับพี่น้อง
ครับ
77,000ต่อรองได้ได้แดงได้สีได้หนาได้ความสดอีกนะครับเดี๋ยวจะให้เบิ้งแผ่นหลังนอกกับบักใหญ่นะครับเนาะ
ครับ ครับหนอกใหญ่ลักษณะดีครับตัวนี้
นี่เบิ้ง แผ่นหลังเปๆชัดๆนะครับพี่น้อง นี่ นี่นะครับเนาะเบิ่งเอาไกลๆนะครับ สูงใหญ่อยู่เลยครับพี่น้องเด้อตัวนี้
ครับใหญ่อยู่ครับ หนังหนาดี
148หนังหนาๆเอ้า
ครับ
พวก แข้งขาเล็บนี่บ่มีปัญหาดอกครับพี่น้อง
บ่มีปัญหาหยังครับ
นี่ เบิ่งข้อขาแข้งขาเป็นจังไดนะครับพี่น้อง เหยียด
สวยๆครับ
ดีเลยสวยๆ นี่ดูมุมกว้างๆนะครับพี่น้อง77,000ผู้ใดมักแม็ก77ก็มาเอาตัวนี้ครับผม
ครับ
งามทุกตัวใหญ่ทุกตัวเด้อครับเด้อ
สีดีทุกตัวครับ
นี่แหละครับ
และพันธุกรรมดีทุกตัวครับ
ซีดี ครับผม เอานี่แหละครับของมาโนดฟาร์ม เก่งน้องเก่งอันบ่มีงัวเท่ามั้งบ่ครับคลิปนี้
ไอ้งัวเฒ่าบ่มีหาบ่ได้เลยครับ
เด้งัวเท่าใหญ่ๆคือยังคลิปว่าหันนี่
อันคลิปว่าหันลงไปงัวเฒ่าสายใหม่ครับตัวเฒ่าครับนึกว่าสิบ่มีคนโทรมา
ครับ ผมบอก แล้วคันบ่พิเศษได้น้องเก่งบ่มาดอกคืองัวแต่ละตัวที่คัดเข้ามาเด้อพี่น้องคือเบิ่งแล้วเบิ่งอีกคัดแล้วคัดอีกคันบ่ได้ขายกับเพิ่นที่เลี้ยงไว้จังซี่น่ะ
<laughs> ครับ แม่นครับ เลี้ยงไว้ให้มันอ้วนจั่งมาเอานำกันก็ได้ครับ
แม่น แม่นครับ
นั่นล่ะ
ถือว่า บุญชูการันตีให้นะครับพี่น้องอีกฟาร์มหนึ่งที่มีคุณภาพสูงเช่นกันนะครับสำหรับงัวงามๆเนาะ
ครับ ครับ
มื้อนี้น้องเก๋งกามีให้แค่นี้บ่ครับ
มีให้แค่นี้ครับแล้วก็ราคาก็เป็นเพียงแค่ราคาเปิดนะครับเราสามารถต่อรองกันได้มักตัวใดก็จั่งมาเบิ่งหน้าคอกเอาเที่ยหนึ่งก็ได้ครับผม
ครับ ครับผม
นะครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ